Nextgen XL Plus นะครับกระบะแคปที่ขายดีที่สุดของ Ford เรานะครับกระจังหน้าทรง Raptor นะครับมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบสีแดงนะจะเป็นโคมแบบ multi reflector ตัวหลอดนะครับหลอดส่องสว่างก็จะเป็นหลอดไส้สีส้มอยู่นะครับคันนี้เราได้เปลี่ยนนะครับเป็นลูกแก้วนะครับก็สกู๊ปก็เต็มฝากระโปรงหน้าของเราเลยนะครับตัวนี้ติดออกมาแล้วก็ทำให้รถของเราดูแข็งแกร่งบึกบึนขึ้นด้วยนะครับเป็นล้อแม็กนะครับลายมาเวลขีบแดงนะครับพร้อมกับใส่ในส่วนของยางออฟโรดนะครับเป็นยาง all terrain มีอะคริลิกนะครับตัวนี้นะครับเป็นคำว่า Ranger นะครับสวัสดีครับผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะมารีวิวกระบะแคปนะครับ Next Gen ของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็น Nextgen XL Plus นะครับกระบะแคปที่ขายดีที่สุดของ Ford เรานะครับคันนี้ก็จะเป็นแบบสีดำนะครับตัวรุ่น XL Plus ของเราจะมีทั้งหมดสี่สีให้ลูกค้าเลือกสีดำแบบนี้สีน้ำเงินสีบรอนซ์เงินและก็สีขาวแต่ละสีไม่ต้องเพิ่มเงินเลยนะครับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้อันมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับราคาลดนะครับเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทหรือตกแต่งแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ได้รถกระบะแคปไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะนั่งไปไหนมาไหนก็ได้หรือใช้ในธุรกิจนะครับหรือใช้ในการบรรทุกของเนี่ยตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยเพราะว่าที่นั่งก็สะดวกสบายการบรรทุกนะครับก็กว้างขวางด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยกระจังหน้าของเรานะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบสีแดงนะครับตัวขอบเป็นสีแดงตัวอักษรเป็นแบบสีดำด้านบนมีไฟ แอล อี ดี ที่เป็นแบบสีส้มตัวนี้นะครับ ทั้งหมดสามจุดด้วยกันเวลาเราขับขี่นะครับเวลากลางคืนเนี่ยทั้งไฟหน้าของเราแล้วก็ไฟที่กระจังหน้าของเราเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับจุดต่อมานะครับตัวนี้เหมือนกับดวงตาของรถเราเลยนะครับไฟหน้านะครับเดิมไฟหน้าของเรานะครับจะเป็นโคมแบบ multi reflector ตัวหลอดนะครับหลอดส่องสว่างก็จะเป็นหลอดไส้สีส้มอยู่นะครับคันนี้เราได้เปลี่ยนนะครับเป็นลูกแก้วนะครับด้านในก็เป็นลูกแก้วสีแดงนะครับพร้อมกับครอบลูกแก้วทรงสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราขับขี่ปกติแล้วตัวสีแดงเนี่ยไม่ได้ติดนะครับยกเว้นเราเปิดไฟหรี่นะครับแล้วก็เส้น daytime นะครับที่เป็นไฟ C-clamp เอกลักษณ์นะครับตัวนี้นะครับ daytime ขับขี่เวลากลางวันก็จะเป็นไฟสีขาวให้และตัวนี้พิเศษด้วยนะครับเราทำไฟเลี้ยววิ่งพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับด้านล่างเอกพัทของเรายังไม่มีไฟตัดหมอกเราได้ติดตั้งเพิ่มให้นะครับตัวนี้เพื่อพร้อมการใช้งานทุกๆรูปแบบของลูกค้าเลยนะครับ ตัวกันชนด้านหน้าเอกพัทของเราก็จะเป็นแบบสีดำล้วนมีห่วงลากจูงมาให้หนึ่งตำแหน่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ทางฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ ด้านบนสกู๊ปนะครับตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับสกู๊ปสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดกับสีดำด้านแล้วก็จะมีคลิปด้านข้างสีแดงมาพร้อมกับรูปโลโก้นะครับตัวนี้เป็นรูปกระทิงนะครับติดไปแล้วก็สกู๊ปก็เต็มฝากระโปรงหน้าของเราเลยนะครับตัวนี้ติดออกมาแล้วก็ทำให้รถของเราดูแข็งแกร่งบึกบึนขึ้นด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถเราต่อเลยนะครับในส่วนของแก้มด้านข้างของเรานะครับก็จะมีคิ้วล้อนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มมาให้เดิมๆคิ้วล้อเราจะมีเป็นขนาดสามนิ้วตัวนี้เราได้ติดเป็นคิ้วล้อหมุดขนาดหกนิ้วนะครับตัวหมุดนะครับตัวเจาะตัวนี้นะครับไม่ได้เจาะกับตัวรถแต่อย่างใดนะครับก็มีหมุดยึดด้านล่างนะครับยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยอย่างดีเลยนะครับ คันนี้นะครับล้อแม็กเดิมๆของเขานะครับเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก เราได้เปลี่ยนนะครับเป็นล้อแม็กนะครับลายมาเวลขีบแดงนะครับพร้อมกับใส่ในส่วนของยางออฟโรดนะครับเป็นยาง all terrain นะครับสเปคยางตัวนี้อยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับยาง all terrain นะครับตัวนี้ Monster เอ ที สาม สามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบ พื้นผิวขรุขระนะครับทางลูกรังนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ และที่สำคัญรองรับการบรรทุกด้วยนะครับรถฟอร์ดเราเดิมๆนะครับบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันนะครับแก้มด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นอะคริลิกคำว่าเทอร์โบนะครับรถของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรแรงบิดของเขานะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเนี่ยนะครับสามารถทำให้เราขับขี่ไปได้ทุกๆพื้นที่เลย ไม่ว่าจะขึ้นเขานะครับลงเขานะครับพื้นที่ในทุรกันดารก็สามารถไปได้นะครับ เนี่ยครับตัวนี้ แล้วก็จุดต่อมาเลยกระจกมองข้างของเรา ตัวกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ด้วย ตัวเลนกระจกสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้า พับเก็บยังเป็นพับมืออยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ กันศาสตร์นะครับเราติดตั้งให้นะครับฟิล์มรอบคันเราติดเป็นเกรดเซรามิกเลยนะครับตัวนี้กันความร้อนได้ดีมากๆรับประกันยาวนานถึง สิบ ปีด้วยกันนะครับลองเบ้ามือจับกันรอยเพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับตัวเบ้ามือจับของเราเป็นสีดำล้วนมาให้อยู่แล้วนะครับสติกเกอร์นะครับเราได้ติดคำว่า Ranger นะครับพร้อมกับฟอนต์คำว่า Wildtrak แบบสีแดงแบบคันนี้เลยมาพร้อมกับลายกราฟิกตั้งแต่ในส่วนของแก้มด้านหน้าจนถึงท้ายของกระบะรถเราเลยชายบันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของ Open Cab ของเรากันนะครับเป็นแบบแคปเปิดได้นะครับตัวนี้กางได้ เก้าสิบ องศาเลยนะครับพื้นที่ด้านหลังเนี่ยนะครับสามารถวางของนะครับหรือนั่งไปไหนมาไหนก็ได้นะครับด้านหลังมีช่องโวลต์ไฟให้ด้วยนะครับเอาไว้สำหรับต่อที่จุดบุหรี่นะครับจะแปลงนะครับใส่เป็นในส่วนของ ยู เอส บี ก็ได้นะครับหรือไว้เอาชาร์จแท็บเล็ตต่างๆก็ได้ ตัวเบาะนะครับเราได้อัปเกรดเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ปักคำว่า Next Gen Ranger ด้วยตัวเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีแดงนะครับออกทรงสปอร์ตเลยทั้งคู่หน้าของเรานะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยของเราแบบไฟฟ้านะครับมีปุ่ม multifunction รับสายวางสายที่พวงมาลัยให้ด้วยพวงมาลัยเนี่ยหน่วงให้เองอัตโนมัติให้ด้วยนะครับขับขี่รอบความเร็วต่ำก็บังคับได้ง่ายรอบความเร็วสูงนะครับก็จะหน่วงให้อัตโนมัติหน้าจอเรือนไมล์ขนาด แปด นิ้วนะครับแสดงค่าการขับขี่ต่างๆของตัวรถนะครับตัวนี้กุญแจของเราก็เป็นกุญแจแบบรีโมทให้แล้วนะครับตัวนี้แต่ยังเป็นระบบบิดสตาร์ทอยู่นะครับไฟหน้าออโต้นะครับเราก็มีมาให้นะครับรวมถึงที่เปิดไฟตัดหมอกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกลางของเรานะครับตัวนี้เหมือนเอาแท็บเล็ตมาวางไว้เลยนะครับเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Ford Pass นะครับเนี่ยครับเรียกว่าการใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับเกียร์ของเราก็เป็นเกียร์แบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ หก เกียร์ด้วยกันนะครับนี่ครับภายในของห้องโดยสารของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูของตกแต่งนะครับสำหรับในส่วนของตอนท้ายของตัวรถกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อด้านหลังนะครับล้อแม็กด้านหลัง roll bar เหล็กตัวนี้ของ Outlander เลยนะครับตัวนี้เราได้ติดนะครับเกือบทุกๆคันเลยนะครับ Outlander เนี่ยนะครับตัว จี ที ก็จะเป็นตัวที่ตรงกับร่องอ่าตรงกับรุ่น Next Gen เลยนะครับไม่ต้องเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับตัวนี้ขันน็อตเข้าไปนะครับยึดน็อตตัวผู้ตัวเมียเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานในส่วนของ roll bar ได้แล้วนะครับและตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับวางของพาดของวางสัมภาระเนี่ยได้เลยนะครับเพราะว่ารถเรานะครับตัว Ford ของเรามีขอบกระบะมาให้ทั้งสามด้านด้วยกันนะครับด้านหลังแล้วก็ด้านข้างทั้งสองนะครับตัวนี้นะครับ ฝาท้ายของคันนี้นะครับเราได้มีการติดตั้งเพิ่มในส่วนของกาบฝาท้ายนะครับตัวนี้นะครับ เป็นตัวอักษรสีดำขอบตัวอักษรสีแดงนะครับเต็มกาบเลยก็ทำให้ท้ายของเราดูหนาขึ้น แล้วก็มีอะคริลิกนะครับตัวนี้นะครับเป็นคำว่า Ranger นะครับติดไปแล้วก็ทำให้ด้านท้ายของเราดูโดดเด่นนะครับมาพร้อมกับในส่วนของกันชนท้ายเหล็กนะครับเดิมๆ เอ็กซ์ แอล Plus ยังไม่มีกันชนท้ายตัวนี้ก็เป็นของ Delta สี่คูณสี่ มีห่วงโอเมก้าคู่ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้นะครับก็เรียกว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ไฟท้ายของเรานะครับเปลี่ยนเอาไฟท้ายนะครับเป็นไฟแต่งนะครับที่เป็นไฟในรุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปเท่านั้นเลยถึงจะได้ไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบแบบนี้นะครับเอามาใส่ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ของเรานะครับตัวนี้เราสามารถใส่ได้ตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล เป็นต้นไปเลยนะครับสำหรับไฟนี้นะครับแต่จะมีให้ในเฉพาะรุ่น Wildtrak นะครับตัวท็อปเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกระบะอ่าภายในพื้นที่ของด้านหลังของเรากันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ liner นะครับพื้นที่ในการบรรทุกของเรานะครับตัวลอนของ liner ก็จะเรียบนะครับเวลานั่งเนี่ยก็จะไม่เจ็บก้นด้วยการบรรทุกของก็บรรทุกได้มากขึ้นเพราะว่าของเรานะครับตัวโป่งซุ้มล้อเราเนี่ยเราปรับให้มันมีขนาดเล็กลงเพื่อที่เราวางของนะครับที่มีขนาดใหญ่ได้มากขึ้นด้วยนะครับด้านหลังก็จะมีไม้บรรทัดมาให้ทุกๆรุ่นปากกาจับชิ้นงานให้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ภายในบริเวณด้านข้างของตัวรถเรานะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้กระบะแคปไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเอาไว้ใช้ในไร่ในสวนนะครับหรือเจ้าของกิจการนะครับอยากได้รถเอาไว้บรรทุกของนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าในเรื่องของประโยชน์ของตัวรถนะครับที่บรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคารถที่เรามีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆราคารถพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทหรือออกรถแต่งจัดเต็ม ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือออกรถแบบไม่แต่ง เก้าพันเก้าร้อย บาทก็สามารถออกได้นะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอันจะแนะนำนะครับโปรโมชั่นดีๆให้พร้อมกับนำรถคันนี้นะครับไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านได้เลยอย่างคันนี้อันก็เตรียมนำไปส่งที่เชียงรายนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับว่าจะรีวิวรถฟอร์ดรุ่นไหนสีไหนกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ